ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ ซึ่งมีการลงพื้นที่สุ่มตรวจอาหารกลางวันก็ไม่พบการทุจริตค่ะ โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ก็ยืนยันนะคะว่าอาหารกลางวันโรงเรียนในสังกัด สี่สิบเก้า แห่งมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานระบบไทยสคูลลันช์และไม่พบการทุจริต นางวิภาสายรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านบางเทาอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต และตรวจเยี่ยมสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โรงอาหาร ตรวจสอบคุณภาพอาหารกลางวัน พร้อมเน้นย้ำให้ทุกโรงเรียนในสังกัดทั้ง สี่สิบเก้า โรงเรียน ใช้โปรแกรมไทยสคูลลันช์เพื่อวางแผนจัดอาหารที่มีคุณภาพ นักเรียนได้รับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ โดยจะมีกระบวนการนิเทศ ติดตาม กำกับ ประเมินผลระดับเขตพื้นที่การศึกษา แต่ละโรงเรียนอย่างต่อเนื่องจากการตรวจสอบก็พบว่าโรงเรียนแห่งนี้ปฏิบัติตามระเบียบปรุงอาหารได้คุณภาพตามหลักโภชนาการ และเป็นไปตามแผนของระบบไทยสคูลรันไม่พบการทุจริตค่าอาหารกลางวันค่ะ
แจ้งแนวปฏิบัตินะคะให้กับทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องของการใช้จ่ายเงินอาหารกลางวันนะคะและก็มีคณะกรรมการโดยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาเป็นผู้ติดตามและก็มีตสนของเขตพื้นที่ที่ออกมากำกับติดตามในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะและก็ถือว่าเราได้ทำครอบคลุมในทุกมิติในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ถูกต้องตามระเบียบที่สุดยืนยันค่ะว่าในเรื่องของการทุจริตเรื่องอาหารกลางวันนี้ไม่มีค่ะ
ระบบไทยสคูลลันช์เนี่ยครับเขาจะคิดมาเลยว่าในแต่ละวันเนี่ยจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยจัดทำอาหารอะไรนะครับตามตามเมนูที่เราได้เขียนเอาไว้นั่นครับแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในแต่ละสัปดาห์เป็นระบบที่มีคุณภาพนะครับเป็นระบบที่ทำให้ ทางโรงเรียนเนี่ยจัดอาหารกลางวันเนี่ยอย่างมีคุณภาพลงสู่ตัวนักเรียนนะครับแล้วก็ได้ รับสารอาหารครบถูกหลักโภชนาการ
สำหรับเมนูอาหารในแต่ละวันที่ทางโรงเรียนได้จัดไว้ให้แตกต่างกัน ซึ่งได้มาจากการคำนวณของระบบแนะนำสำหรับอาหารกลางวันสำหรับโรงเรียนแบบอัตโนมัติ หรือ Thai School Lunch ซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนจัดอาหารกลางวันได้มาตรฐาน แม้ว่าโรงเรียนไม่มีนักโภชนาการ แต่นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน อีกทั้งยังสามารถคำนวณวัตถุดิบที่ต้องซื้อ และค่าใช้จ่ายตามราคาท้องถิ่นแต่ละแห่ง ตามจำนวนนักเรียนที่มีอยู่สำหรับโรงเรียนบ้านบางเทาได้รับการสนับสนุนงบประมาณค่าอาหารกลางวันจากอบต.เชิงทะเล ให้นักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หกร้อยสอง คน หัวละ ยี่สิบสอง บาท รวมรายจ่ายต่อวัน หนึ่งหมื่น สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ บาท อย่างเช่นครั้งนี้นะคะ เป็นเมนูต้มข่าไก่กะทิสด ผัดผักรวม ข้าวสวยและแตงโม ซึ่งรสชาติอาหารแต่ละระดับชั้นจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งแต่ละวันจะมีครูมาชิมรสชาติของอาหาร เพื่อให้เหมาะสมของแต่ละชั้น อาหารทุกเมนูจะไม่มีการใส่ผงชูรส เป็นเมนูที่นักเรียนชอบ จะเน้นเมนูอาหารฮาลาล เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และหากนักเรียนไม่อิ่มก็สามารถเติมได้ค่ะ
ในส่วนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนได้อนุญาตให้ร้านค้าเข้ามาจำหน่ายอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนได้ ซึ่งทุกร้านก็จะต้องผ่านการอบรมการจัดการอาหารกลางวันที่มีคุณภาพได้มาตรฐานตามหลักโภชนาการของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมเสริมสร้างสุขภาพ นอกจากนี้โรงเรียนมีการควบคุมดูแลเรื่องของอาหารให้มีความเหมาะสมตามหลักโภชนาการ เช่นห้ามจำหน่ายหรือนำขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม ไส้กรอกเข้ามาในโรงเรียนอย่างเด็ดขาด จนทำให้โรงเรียนแห่งนี้ได้รับรางวัลโครงการอย.น้อยระดับประเทศค่ะ
ค่ะก็ถือว่าสารอาหารนะคะที่ต้องบอกว่าถูกต้องตามหลักโภชนาการก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตตามวัยนะคะของนักเรียนแล้วก็ส่งผลต่อการเรียนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ